ป้าเป็นชาวจังหวัดราชบุรีโดยกำเนิดนะคะ ผ้าที่สวมใส่อยู่นี่ก็คือผ้าไท-ยวนค่ะ ซึ่งราคาแพงมากทีเดียวนะคะ ท่านนี้คือดร.อุดมสมพรค่ะ ที่เป็นเสาหลักทำให้ผ้าไท-ยวนเนี่ยคงอยู่นะคะ ผ้าไท-ยวนมีที่มาอย่างไรเหรอ ผ้าไท-ยวนเนี่ยเป็นของชาวลาวนะคะ ที่มาอาศัยอยู่บริเวณเชียงแสน จังหวัดเชียงรายของประเทศไทยนะคะ
ป้าทุนดีแกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบา
ในช่วงรัชกาลที่ 1เนี่ย ชาวพม่าได้มาตี
แกก็เล่ากันไป
ดินแดนส่วนนี้ไป แต่รัชกาลที่1เนี่ยนะคะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ได้ส่งทหารน่ะ ไปยึดกลับมาได้แล้วก็กวาดต้อนชาวลาวเนี่ยลงมาอยู่ในประเทศไทยด้วย
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
โดยที่
แกมักจะเพ้อ
มีถิ่นฐาน ค่อยๆไล่ลงมาก่อนถึงกรุงเทพนะคะ
มาเล่ากันไป
กรุงเทพบางส่วน
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
และเลยลงมาทางใต้ก็คือจังหวัด ราชบุรีเนี่ยค่ะ
สักหน่อยเป็นไร
เนี่ยนะคะป้า ชอบมาก ป้าหัดทอด้วย ช่วงรับราชการค่ะ บุคลากรของป้าเนี่ยก็นุ่งผ้าไท-ยวนนะคะ เป็น unity เดียวกัน เวลามีกิจกรรมนะคะ เวลาป้าไปเที่ยวป้าก็ใส่ผ้าไท-ยวน ก็เป็นที่ชื่นชมของชาวต่างชาตินะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่สนใจใฝ่รู้ หรือจะทำวิจัยเรื่องผ้าไท-ยวนนะคะ ป้ายินดีเป็นที่ปรึกษาให้ค่ะ